สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับผมมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านปรีชาปั๊มน้ำ มีสาระดีๆมีเทคนิคดีๆที่จะมาบอกกล่าวและขอเป็นแนวทางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านหรือกับผู้ที่ใช้ปั๊มที่มีปัญหาในเวลานั้นในวินาทีนั้น ว่าเราจะแก้ไขแบบไหน อาการ เสียของปั๊มแต่ละอาการจะไม่เหมือนกันแต่ประเด็นหลักๆประเด็นหลักๆเลยนะครับและประเด็นหนักที่สุดก็คือปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นมอเตอร์ร้อนแล้วก็ พาให้ ตัวอื่นมีปัญหาดังนั้นมันมีอะไรมั่งที่เป็นองค์ประกอบตรงจุดนี้วิธีสังเกตแบบนี้นะครับ อย่างปั๊มตัวนี้ครับเป็นปั๊ม ดับเบิลยู พี หนึ่งศูนย์ห้า คิว ห้า เป็นปั๊มมิตซูรุ่นถังกลมนะครับอันนี้รุ่นถังกลมนะครับ คุณลูกค้าเขายกมานะครับก็ยกมาให้ปรีชาตรวจเช็คดูให้ว่าเป็นอะไรดังนั้นปรีชาก็ ประกอบทางน้ำเข้าทางน้ำออกเรียบร้อยเพื่อที่จะเทสน้ำเพื่อที่จะดูว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็บอกกล่าวกับคุณลูกค้าและ ก็ขอขอบคุณกับผู้ติดตามผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมที่ดูปรีชา ทำในเรื่องปั๊มน้ำชี้แนะพอเป็นแนวทางให้กับท่านทั้งหลายนะครับ พอเป็นแนวทางชี้แนะคือให้ท่านสังเกตและก็แก้ไขได้ในตรงจุดนั้นนะครับ ส่วนปรีชากับเป็นช่าง ปั๊มน้ำกับ ยี่สิบสามสิบปีครับผมกับอยู่กับเกี่ยวกับพวกเนี้ย ทำเกี่ยวกับพวกนี้มาตลอด ถ้าเกิดท่าน แก้ไขตรงจุดไหนไม่ได้หรือมีปัญหาตรงจุดไหนก็ให้โทรหรือไม่งั้นก็คอมเมนต์มานะครับผมก็จะตอบให้แต่บางท่านผมอาจจะตอบไป ได้ช้านิดหนึ่งเพราะว่าคอมครับผมเราต้องไปเข้าในคอมลงไปในคอมอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ทำจากโทรศัพท์มันก็เลยช้านิดหนึ่งกว่าวันหนึ่งคุณจะเปิดคอมอะไรประมาณนั้น ก็คือ เป็นอะไรของลูกค้าวันนี้ก็คือดูดน้ำไม่ขึ้นลูกค้าบอกดูดน้ำไม่ขึ้นเครื่องร้อนมอเตอร์ร้อนดังนั้นปรีชาประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ test ให้ดูเบื้องต้น นะครับ ตอนนี้ทางน้ำเข้าทางน้ำออกอยู่ด้านล่างตอนนี้ผมจะ test น้ำ ปั๊มดูดไม่ขึ้นครับ มีเสียงฮัมของมอเตอร์ด้วย มอเตอร์ เนี่ยงององออย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยมีการเสียงฮัมของมอเตอร์ อ่ะเนื่องมาเลยครับ
คุยจากอะไร
เนื่อง ใช้เบอร์สิบสี่ครับผมแหวนข้าง ใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ตอนนี้มีสาย ครอบตาไก่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวเหลี่ยมๆนะครับผมใช้เบอร์สิบสี่นะครับอย่างเงี้ย หมุนออกได้เลยนะครับ แต่นี่ผมจะหมุนตัวบนนะครับ หมุนตัวไหนก็ได้ครับผม เหมือนกัน นี่เลยครับ คือหลังจากที่เราตรวจเช็คน้ำประปา แล้วอุปกรณ์ตัวอื่นเรียบร้อยนะครับผมก็คือน้ำประปาไอ้น้ำประปาเป็นหลัก โทษทีครับ เราตรวจเช็คตรงจุดนั้นดูก่อนนะครับ ต่อมา เราก็มาดูตัวสำคัญตัวนี้เลยองค์ประกอบตรงนี้ ตัวอะไรนะครับ เช็คดูก่อนว่าเป็นที่อะไรนะครับ หมุนออกเลยครับ นี่ ง่ายๆ นี่ครับ วางไว้เลยน็อต อันนี้คือปั๊ม ลักษณะดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับผม เสียงปั๊มทำงานแต่น้ำไม่ขึ้นมอเตอร์ร้อนอย่างนี้ต้องให้สังเกต หนึ่ง หลักๆสังเกตในเรื่องน้ำประปาตรวจเช็คน้ำประปาก่อนแล้วก็ค่อย หันมาที่ตัวอัดอากาศนะครับ ผมก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับก็ ขอบคุณมากๆครับผมซึ่ง เอากำลังใจแรงใจให้กันตรงนี้ครับผมเป็นทางสายบุญด้วยกันเนาะ ผมก็ส่วนมากก็ ทำในสายบุญก็เป็นหลักครับผม ส่วน หาตุงหาตังได้ตังในปีชานิดน้อยไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาได้กัน โอ้เปิดร้านเขามันมีสีสู่กันปีชานิดไม่เลยครับ <laughs> มีแต่ช่วย เป็นหลักมีแต่ช่วยเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับผม อันนี้ นะครับลักษณะของเขาอยู่ลักษณะนี้นะ อันนี้น็อตถอดออกมาหมดแล้วนะครับน็อตถอดออกมาหมดแล้วมันก็จะมีสปริงอยู่อย่างนี้นะครับสปริงให้สังเกตนะครับอยู่ลักษณะนี้ปึ๊บ ตัวนี้ มันจะดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็แกะ แกะนี้ออกมานะครับอันนี้คือชุดอะไร นี่เจอแล้วครับต้นเหตุ โอ้ยนี่ครับ ต้นเหตุคือมันขาดอยู่หน่อยหน่อยหนึ่งครับผมประมาณ แล้วก็ แล้วมันผุไปหมดแล้วครับผม คือตัวเนี้ยที่ทำให้อากาศเข้าหาตัวเครื่องเวลาปั๊มจะทำงานมันจะต้องโชกอากาศแต่บังเอิญว่าตัวนี้มันขาด พอมันขาดปุ๊บเนี่ยอากาศจะเข้าหาตัวปั๊มปั๊มก็จะดูดไม่ขึ้นนะครับผมก็จะวือวืออยู่งั้นแหละ ดังนั้นบางท่านก็ไป reset อากาศ reset อากาศ reset อยู่ทั้งวันครับ เดี๋ยววันสองวันก็ reset วันสองวันก็ reset วันสองวันก็ reset ดังนั้น เรามาแก้ดูกันตรงอยู่นี้มาดูกันตรงจุดนี้เป็นหลักนะครับผมเป็นหลักในการซ่อมนะครับผมส่วนเป็นหลักอันอื่นก็คือเรื่องประปาเรื่องอะไรเราก็ต้องตรวจเช็คดูด้วย ประปาไม่มาก็โอเคนั้นเป็นเรื่องประปาเราก็ต้องตรวจเช็คเรื่องประปาประปามาเสร็จเราก็ใช้น้ำได้แต่เราต้อง reset อากาศแต่ถ้าเกิดเป็นประเภทตัวนี้ดูครับ อ่า นะครับ ดังนั้นมันจะมีอยู่สองวิธีหนึ่งเราจะซ่อมเปลี่ยนหรือเราจะเปลี่ยนทั้งตัวมันจะมีมาจากศูนย์นะครับผมมีกล่อง มา มาเรามาต่อกันเลยครับผม อันนี้นะครับผมอันใหม่อันนี้เป็นอะไรนะครับผมอะไรที่เราสามารถซ่อมใช้ชั่วคราวไปก่อน ปรีชาแนะนำว่า ชั่วคราวนะครับผมไม่ใช่ว่าใช้แบบเหมือนเอาของแท้ของใหม่เลยไม่ใช่ครับผม ใช้ชั่วคราวส่วนมันเก่าอันนี้นะครับ อันนี้คือขาดนะครับอ่ะ ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา ไปเลยครับ นี่ครับ ตอบกันครับ ใส่น็อตครับผม ใส่น็อตตามเดิม นี่ใส่เลยครับ นี่ ใส่ไปเลย ใส่น็อตตามเดิมครับ เอาให้แน่นนะครับผมใส่แน่นตามนี้เลยนะครับ บางท่าน ท่านก็ถามอ่าบอกว่า บางท่านนะครับท่านก็ถามบอกว่าอ้าว ทำไมของฉันเปลี่ยนแล้ว ทำไมของฉันเปลี่ยนแล้วแต่ ยังดูดน้ำไม่ขึ้น อันนี้ต้องไล่ระบบอากาศให้ได้นะครับผมไล่ระบบอากาศหรือ reset อากาศให้ได้นะครับ ท่านอ่า อย่าพึ่งว่าเปลี่ยนตัวอัดอากาศเปลี่ยนอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วแต่น้ำไม่ขึ้นไม่ขึ้นเพราะอะไรหนึ่งคุณต้องตรวจเช็คหรือ ไล่ระบบน้ำให้ดีบางท่านเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมเปิดวาล์วน้ำประปา <laughs> โทรมาหาโทรมาหาผมครับโทรมาหาช่างบอกปรีชา ซ่อมเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วแต่ทำไมน้ำดูดไม่ขึ้นเขาบอกตรวจเช็คดูดีแล้วเหรอครับผมว่าเปิดน้ำประปาหรือยังอะไรหรือยัง อ่าแล้วเขาก็วางสายไปสักพักหนึ่งเขาโทรกลับมาบอกเนี่ยครับได้แล้ว เป็นชิ้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อย่าลืมตัวนี้เราต้องใส่ตามเดิมนะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ นะครับอย่าให้ลูกยางตัวนี้หายนะครับผมแต่ถ้าเกิดหายแล้วก็เราก็ต้องใช้เทปพันพันเกลียวตรงนี้ แทนตัวนี้นะครับ แต่ทางที่ดีอย่าให้หายครับผมพยายามทำเก็บอะไรตัวเก่าไว้ดีๆครับเราใส่ตามเดิมนะครับ ในเมื่อเรา เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเราก็หมุนเข้าตามเดิมนะครับ หมุนเข้าตรงนี้นะครับ เข้านะครับ ตามด้วยเบอร์สิบสี่นี่นะครับ เบอร์สิบสี่ หมุน ฝาครอบตาไก่ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับตำแหน่งเข้าตามเดิมนะครับ ครับกล่องดีนิดนึง นี่ครับ ประกอบเข้าตามเดิมครับ อ่ะตอนนี้เราเทสน้ำ อ่ะตอนนี้เทสน้ำ นี่นะครับ น้ำมาแล้วเสียงดังงอดพวกอะไรนี้จะไม่มีแล้ว แต่ที่มันเสียงดังตอนแรกว่ามันขาดน้ำแต่ถ้าเกิดน้ำมาในระบบมันก็จะจะหายนะครับผมแต่ถามว่ามอเตอร์ร้อนที่มันมีตำหนินะมีไหมยังมีอยู่ในตัวมอเตอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ น้ำขึ้นแล้วครับ นี่ครับ น้ำไหล นะครับ นี่นะครับ มาตอนแรกน้ำไม่ขึ้นครับผมดูดน้ำไม่ขึ้น ตอนนี้ ซ่อมเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็ ปล่อยลงเลย ก็สามารถดูดน้ำได้ นะครับ ปั๊มทำงานแล้วปิด test เราต้องปิด test ด้วยนะครับผม เนี่ยกรณีที่ซ่อมให้ปั๊มตัดแล้วนะครับ อ่า ทำงาน อ่า ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ปิดน้ำ อ่าปั๊มตัดแล้วนะครับ อ่าเปิดน้ำ อ่า ก็โอเคนะครับผมวันนี้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องตัวอัดอากาศเปลี่ยนแผ่นยางอันนี้คือเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับผมส่วน ถ้าเกิดเราจะ ดีใช้อะไรดีๆนานๆทนๆก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่จะดีกว่านะครับ ส่วนวันนี้เล็กๆน้อยๆครับผมจากปรีชาปั๊มน้ำแล้วมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่โทรมาถามว่า เปลี่ยนตัวอัดอากาศแล้วหรือเปลี่ยนยางอัดอากาศแล้ว แต่ทำไม ลมหรืออากาศมันยังมีในตัวถังอยู่ หรือมันยังมีไม่ขาดไม่หายอยู่ลักษณะนี้นะครับผมให้สังเกตดูท่อประปาของเรา ท่อประปามีการแตกหรือท่อประปาของเรามีการรั่วไหมนะครับจากทางน้ำเข้านะครับผมจากมิเตอร์หน้าบ้าน เข้ามาหาตัวปั๊ม ให้สังเกตดูตรงจุดนี้นะครับผมในกรณีที่เราเปลี่ยนตัวอัดอากาศหรือเปลี่ยนตัว air pressure อากาศแล้ว ยังมีอากาศอยู่ให้ตรวจเช็คดูในเรื่องประปาท่อประปานะครับผมท่อทางน้ำดีเข้ามาหาปั๊มว่ามีปัญหาไหมมีแตกไหมมีหลุดไหมมีปริมีอะไรไหมนะครับให้สังเกตดูนะครับผมเวลามียังมีอากาศอยู่นะครับ ให้ประปาเขามาตรวจเช็คดูให้ให้ประปานครหลวงนะครับผมเขาที่เก็บค่าน้ำ กับเรานั่นแหละให้เขามาตรวจเช็คดูให้ เบื้องต้นหรือถ้าเกิด อยู่ตรงจุดไหนไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็โทรติดต่อหาช่างให้ช่างก็เข้าไปดูให้นะครับ บางท่านทำเสร็จแล้ว อากาศไม่มีอะไรไม่มีใช้น้ำได้เลยบางท่านซ่อมเสร็จแล้ว ยัง คอมเมนต์มาถามว่าทำไมซ่อมเสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วยังมีอากาศอยู่ในตัวถังยังมีอากาศอยู่ในตัวปั๊ม ให้ดูทางน้ำดีก็คือจากประปาหน้าบ้านเราเข้ามาหาปั๊มนะครับผมว่ามีแตกมีรั่วมีผุมีซึมตรงไหนไหมให้เรารีบจัดการในตรงจุดนั้นนะครับผมส่วนวันนี้ ปรีชาปั๊มน้ำก็เอาเทคนิคดีๆสาระดีๆเล็กๆน้อยๆมาให้พ่อบ้านแม่บ้านนี่แก้ไขกันในเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิด วิธีการมันซ่อมหรืออาการมันหนักมันลึกเกินก็ให้ช่างเขาไปตรวจเช็คดูให้นะครับส่วนวันนี้ปรีชาก็ ทำด้วยน้ำใจบอกด้วยน้ำใจบอกกล่าวกันด้วยน้ำใจมีอะไรดีๆมีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆดีๆชี้แนะให้เป็นให้เป็นประเด็นในตรงจุดนั้นให้คุณแก้ไขได้ให้คุณได้ใช้น้ำได้ในเบื้องต้น ปรีชาก็อบอุ่นใจ ปรีชาแบบเอาความดีคุณธรรมในตรงจุดนี้บอกกล่าวกันไป ส่วนผู้ติดตามหรือมีรายดุงรายได้จาก YouTube นั้นไม่เคยอยู่ใน สมองของปรีชาเลยเพราะว่าไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ คือปรีชารู้อย่างเดียวว่าผมต้องการทำบุญให้กับพวกคุณชี้แจงให้พวกคุณ ให้พวกคุณทำได้แก้ไขได้ตรงจุดนั้นปรีชาก็พอใจแล้วครับแค่นี้แหละส่วนผู้ติดตามเขาได้เงินจาก YouTube YouTube ที่เขาพูดกันแซวปรีชาอยู่ทุกวันนั้น ปรีชาไม่ไม่นึกไม่ฝันแบบนั้นครับผมปรีชาเอาความจริงเอา ประเด็น พอที่ให้พวกคุณทำได้เพื่อเป็น สายบุญแค่นี้ก็พอครับผมขอคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณนะช่างปรีชาขอบคุณค่ะขอบคุณครับนี่แค่นี้ปรีชาก็ยิ้มปากกว้างแล้ว <laughs> แค่นี้ปรีชาก็พอใจแล้วครับผมหรือมีอะไรที่คุณทำไม่ได้แก้ไขไม่ได้ก็โทรมาปรึกษาหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับส่วนมากจะโทรมาเลยครับผม คอมเมนต์มาแล้วปรีชาต้องเข้าไปในคอมต้องไปพิมพ์ในคอมอีกโอ้ยต้องหาเวลาแต่ถ้าเกิดโทรมาก็เรารู้และแก้ไขกันเบื้องเบื้องต้นตรงจุดนั้นได้ ก็มันจะเร็วขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้ เทคเทคนิคเล็กๆน้อยๆพอแก้ไขได้ก็ขอ